สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านวันนี้คุ้มข้างยิงจัดทีเด็ดมาให้ลุ้นกันอีกครั้งไปดูเลยครับว่าวันนี้มีอะไรมาให้คุ้มข้างกันบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับเบิร์นลี่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าความพร้อมของทีมเจ้าบ้านทูนอาร์มี่สตีฟบูธยังคงมีปัญหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งดูบับก้าและมือสองอย่างดาโลยังมีอาการบาดเจ็บและปัญหาโควิดคาดการว่าน่าจะพักใช้โกมือสี่อย่างมาร์คชิลพีลงเฝ้าเสาส่วนในตำแหน่งอื่นมีการสลับผสมตัวรองอย่างเช่นเคียร์แนนคลาร์กลองสตาฟเจฟเฮนดิกลูอิสและคู่เกมรุกอย่างเดอะไวท์เกลและไลอันเฟเซอร์ความพร้อมในฝั่งทีมเยือนชอนไดไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บให้น่าปวดหัวแต่คงต้องมี rotation ตัวสำรองและดาวรุ่งลงมาสัมผัสสนามบ้างอย่างเช่นเวนเทนเนสซี่ลงเฝ้าเสาประตูและแนวรับสลับเอาฟิลบาร์ลีและเนธานคอลลินและกองหน้าอย่างเจโรดิเกสลงล่าตะข่ายผสมกับชุดตัวจริงสถิติที่น่าสนใจเมื่อทั้งสองทีมพบกันห้านัดหลังสุดเป็นเกมในศึกพรีเมียร์ลีกทูนอาร์มี่สามารถเอาชนะเบอร์ลี่ได้ถึงสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งและปาชัยให้กับเบอร์ลี่เพียงแค่ครั้งเดียว ความน่าจะเป็นของเกมทั้งสองทีมกำลังย่ำแย่ทั้งคู่สองเกมในลีกยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยและความสามารถของตัวผู้เล่นไม่ต่างกันมากแต่นิวคาสเซิลเหนือกว่านิดๆด้วยการเล่นในบ้านที่มีเสียงกองเชียร์เป็นแรงกระตุ้นและชื่อชั้นของแนวรุกแม้จะเป็นสำรองแต่ก็ยังพอไว้ใจได้คุ้มข้างยิงขอฟันธงนิวคาสเซิลจะเปิดรังเฉือนชนะเบอร์ลี่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้อย่างแน่นอน คู่ที่สองยังคงอยู่ที่ศึกคาราบาวครับเป็นการพบกันระหว่างนิวพอร์ตจากลีกทูเปิดสนามรอดนี่พาเลตต้อนรับการมาเยือนของทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างเซาท์แฮมป์ตัน ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านไมเคิลฟินกุนซือนิวพอร์ตพาทีมเข้ารอบนี้ด้วยการเอาชนะอิปสวิชทาวน์มา หนึ่งศูนย์ และชนะทานเมียโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ เกมในวันนี้ฟินจะขาดศูนย์หน้าอย่างอเล็กฟิชเชอร์โดยจะให้ทิชชี่อับราฮัมได้ลงตัวจริงพร้อมแกนหลักอย่างอัพซันและฮิลตันลงช่วยทีมความพร้อมฝั่งทีมเยือนของราล์ฟฮัสเซอร์ฮุตเทิลไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่คงจะ rotation นักเตะสำรองและดาวรุ่งลงมาเฉิดฉายบ้างอาทิเช่นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ยานวาเลรี่ยานเบเนเล็กคายวอลเกอร์ปีเตอร์โมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่อิบราฮิมาดิเยโลนาธานเลดมอนอาร์มันโดโบยาและเชนลอง ความน่าจะเป็นของเกมวันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องชื่อชั้นที่ห่างกันมากพอดูทีมนักบุญที่มีนักเตะเหนือกว่าจะเปิดเกมรุกบุกใส่อย่างแน่นอนนิวพอร์ตมาตั้งรับแล้วใช้การสวนกลับเน้นทำประตูให้ได้ในโอกาสที่มีไม่มากถ้ามองดูแล้วคงเป็นงานง่ายของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน แต่เมื่อมองย้อนดูห้านัดหลังสุดของนิวพอร์ตเอาชนะไปได้ถึงสามนัดฟอร์มกำลังฮึกเหิมดูแล้วไม่ง่ายแน่นอนคุ้มข้างยิงขอฟันธงนิวพอร์ตเล่นอย่างเหนียวแน่นไม่น่าจะแพ้เซาท์แฮมป์ตัน คู่ส่งท้ายพบกับสุดยอดฟันธงทีเด็ดคุ้มข้างยิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวสต์บรอมวิชเปิดเดอะฮอว์ธอร์นต้อนรับปืนใหญ่อาร์เซนอล ความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านเกมนี้กุนซืออิสมาเอลจะไม่มีแมตต์คลาร์กจึงเป็นโอกาสของเซมี่อาเจยี่ที่ได้ลงเล่นแทน ฝั่งทีมเยือนสภาพทีมเกมนี้น้าอาร์เตต้าจะชวดใช้งานเบนไวท์วิลเลียน อเล็กซองลากาเซตและลูนาซันที่ยังไม่หายจากโควิด รวมไปถึงคีแรนเทียนี่และกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่เดี้ยงเพิ่มจากเกมล่าสุด ในรายของแอรอนแรมเดลประตูที่ย้ายมาใหม่ น่าจะได้รับโอกาสได้ลงเฝ้าเสา พร้อมแข้งสำรองอย่างเอนลี่เมเลนนายนูโนตาวาเลสโมฮัมเหม็ดเอเลนี่ลีเนลสันและปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองสถิติการพบกัน สิบ นัดล่าสุด เป็นปืนใหญ่ข่มอยู่ เอาชนะไปถึง หก เกม แพ้ สอง เกม และ สอง นัดล่าสุด ปืนใหญ่เอาชนะไปด้วยสกอร์ที่ห่าง สอง ประตูทั้ง สอง นัด ความน่าจะเป็นวันนี้เวสต์บรอมวิชที่ฟอร์มกำลังสวยหรูในลีกแชมเปี้ยนชิพเอาชนะคู่แข่งมา สาม นัดรวด และเกมรุกดุดันยิงเกิน สอง เม็ดทุกนัด ส่วนในฝั่งของทีมเยือนอาร์เซนอล สอง นัดที่ผ่านมาทำผลงานในลีกได้อย่างน่าผิดหวัง สถานการณ์ตอนนี้เวสต์บรอมวิชน่าจะมุ่งเป้ามาในเกมลีกเพื่อพาตัวเองกลับมาในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง คงจะส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมามากพอสมควรปืนใหญ่มีความได้เปรียบในด้านตัวผู้เล่น และอาร์เตต้าคงต้องใช้แมตช์นี้เพื่อเรียกความมั่นใจและเซฟเก้าอี้กุนซือของตัวเอง คุ้มข้างยิงขอฟันธงทีเด็ด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอลจะบุกมาเอาชนะเวสต์บรอมวิชเกินแต้มต่อแน่นอนครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม คู่ทีเด็ดประจำวันนี้ รักใครชอบใครก็เลือกเชียร์กันเอาตามใจเลยนะครับ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจทีเด็ดเพิ่มเติมแอดมาเลยที่ @kkgoal คุ้มข้างยังมีทีเด็ดอีกมากมายมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานคลุ้มคลั่งยิงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ขอให้ทุกท่านโชคดี วันนี้ลาไปก่อน โชคดีมีชัย สวัสดีครับ